อาจารย์พวกอาจารย์เสื้อหรือเปล่าเออการสนอกสนใจพากันเข้าไปซื้ออาซื้อเอาดูดีกว่ามัวเนี่ยนะตุ๊บปอตุ๊บปอทางนี้เดี๋ยวเข้าร้านนี้ไทยเยอะแยะนายเกจิให้จะซื้อหรือเปล่า
มองแล้ว
เปียววงลมช้างหลายเสียข้าวแดงข้าวจี่ข้าวจู่ข้าวเม่าบะผีขนมตาจับข้าวตังข้าวตอนน้องก็เก็บว่าว
เชสเตอร์หันมาทางนี้
ขนมกล้องไก่ขนมขนมโก ขนมเกี๊ยวตะโก้กะทิขาวขาวขนมหม้อแกงน่ากินขนมบ้าบินใส่ฐานนั้นวาวกล้วยทอดมันทอดกรอบกรอบอุ๊ยอุ๊ยจ้อยจ้อยจะซื้อหรือเปล่า เราต้องเงินนกกระทาเอามาเอามาจะซื้อหรือเปล่า
เชส
ขนมกล้วยขนมแกงขนมตาลนี่ขนมมันใส่ไส้แป้งขาว ขนมเทียนขนมเค้กขนมจากอุ้ยน่ากินมากซื้อหรือเปล่า ขนมวางเงินในถาดน่ากินใช่ไหมขนาดยาวยาว กล้วยปิ้งข้าวเหนียวปิ้งมันปิ้งน่ากินจริงจริงจะซื้อหรือเปล่า ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองสองคนพี่น้องเดินอยู่บนเท้าซื้อขนมในไทยหลายอย่างซื้อฝากใครบ้างไทยใต้หรือเปล่าไทยใต้หรือเปล่า โซแอฝาบอฝาแม่เอ้าแต่เช้าแต่หายได้หรือเปล่าโซแอฝาปูวายาโอ้หลันหลันดาหายได้หรือเปล่าโซแอฝาตาฝายาย
อ่า
วุยวุยวายวายหายได้หรือเปล่าหายซิมาแล้วให้ดูโอ้โหหายได้แล้ววะหายได้หรือเปล่า
เออเออ
ทำไมต้องมาเป็นหัวที่ไหนนะครับ
ยังยัง ยัง
นี่นี่คือตอนจบใช่ไหมคะเชสเตอร์ อ๋อ โอเคค่ะ
ชาวว่าอร่อยครับ